รองนายกรัฐมนตรีติดตามน้ำกกใกล้ชิด ผู้ว่าเชียงใหม่ รับข้อสั่งการและร่วมรับฟังข้อเสนอแนะจากภาคประชาชน พร้อมเร่งประสานทุกฝ่ายคลี่คลายปัญหาให้ประชาชนคลายกังวล เห็นด้วยกับการกดดันในเวทีนานาชาติเพื่อให้ผู้ที่ก่อปัญหาต้องเร่งแก้ไข ปรับปรุงหรือหยุดการกระทำที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเร็ว วันที่ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมต้อนรับนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะผู้บริหารลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์คุณภาพน้ำและการปนเปื้อนสารหนูในแม่น้ำกกแม่น้ำรวกแม่น้ำสายและแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ คณะของท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ตรวจติดตามการเก็บตัวอย่างน้ำและคุณภาพน้ำบริเวณศาลาท่าเรือสาธารณะ บ้านท่าตอนอำเภอแม่อายพร้อมรับฟังสรุปสถานการณ์จากผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงข้อเสนอจากภาคประชาชนก่อนขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจเส้นทางลำน้ำกกในพื้นที่สำคัญเช่นฝายเชียงรายและจุดสูบน้ำดิบของการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อประเมินภาพรวมของสถานการณ์จากมุมสูง โดยผู้ว่าเชียงใหม่ได้รายงานสถานการณ์ในภาพรวมว่าขณะนี้สถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นจากผลการตรวจเฝ้าระวังเข้มข้นและการตรวจคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกและแม่น้ำสาขา รวมถึงน้ำเพื่อการอุปโภคเช่นประปาผิวดินประปาภูเขาประปาบาดาลและบ่อน้ำตื้นพบว่าค่าโลหะหนักทุกชนิดอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินค่ามาตรฐานเช่นเดียวกับผลการตรวจค่าสารหนูในปัสสาวะของประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในระดับปลอดภัย ส่วนผลการตรวจสารหนูตะกั่วและปรอทในพืชผักผลไม้ทางการเกษตรและปลาในแม่น้ำก็พบในปริมาณที่ไม่เกินค่ามาตรฐานเช่นกันซึ่งศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยได้ยืนยันว่าสามารถบริโภคปลาในแม่น้ำได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากโลหะหนักในปริมาณเล็กน้อยนั้นพบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมและร่างกายสามารถขับออกได้ตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามภาคประชาชนได้สะท้อนปัญหาและความห่วงกังวลต่อท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สารปนเปื้อนในแม่น้ำกกส่งผลให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบหลายด้านโดยเฉพาะความเชื่อมั่นในการบริโภคพืชผักและสัตว์น้ำในท้องถิ่นปัญหาดินที่ปนเปื้อนสารพิษราคาพืชผลตกต่ำรวมถึงภาวะเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ชะลอตัวลงหลายครอบครัวต้องนำเงินสำรองมาประคองธุรกิจให้ดำเนินต่อไป นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้สะท้อนความกังวลต่อโครงการสร้างฝายกั้นสารพิษว่าอาจส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นซึ่งขอให้มีการพูดคุยและรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านก่อนตัดสินใจดำเนินการยืนยันว่าจะไม่ใช้ประชาชนเป็นหนูทดลองอย่างแน่นอน ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นความตั้งใจจริงของรัฐบาลในการรับฟังและเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้สั่งการให้เร่งดำเนินการในส่วนที่สามารถทำได้ทันทีได้แก่ มอบหมายให้กรมควบคุมมลพิษเร่งตรวจวัดคุณภาพน้ำให้ได้ผลรวดเร็วและแม่นยำ ให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจัดหาแหล่งน้ำบาดาลสะอาดเพื่อใช้ในระยะเร่งด่วน ให้กรมทรัพยากรน้ำประสานกับการประปาภูมิภาคจัดหาแหล่งน้ำสำรองเพิ่มเติม ส่วนปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายเป็นหน่วยงานกลางในการประสานและบูรณาการการทำงานเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดผลจริงในทุกมิติ ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดตั้งคณะกรรมการบูรณาการร่วมและศูนย์เฝ้าระวังในพื้นที่ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องและติดตามสถานการณ์คุณภาพน้ำสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องหากพบสิ่งผิดปกติจะรีบแจ้งให้ประชาชนทราบโดยทันที ผู้ว่าเชียงใหม่ขอยืนยันว่าจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้นิ่งนอนใจและจะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าน้ำที่ใช้และอาหารที่บริโภคปลอดภัยพร้อมร่วมกดดันและจะบูรณาการกับทุกภาคีเครือข่ายเพื่อช่วยกันหาแนวทางที่เหมาะสมในการฟื้นฟูแม่น้ำกกให้กลับมาสะอาดและยั่งยืนอีกครั้ง